สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับกับผม ขอต้อนรับเดือนที่สิบนะครับ เดือนตุลาคมครับ เดือนที่มีความหมายมากมายสำหรับผมเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นเดือนที่มีวันหลายวันที่เป็นวันที่เราควรจะต้องจดจำและระลึกถึงนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไล่เรียงให้ร้อยเรียงกันนะ ก็วันนี้มาเป็นเสื้อตัวนี้แหละ หลายคนบอก เอ๊ะ ทำไมพี่TeeHuayชอบใส่เสื้อรุ่นแบบคลาสสิกคลาสสิก retro นะครับ คือผม คือผม เชียร์ทีมขึ้นมาในระหว่างที่ทีมไม่ได้ประสบความสำเร็จ ถ้าใครหลายท่านคงจะจำได้นะครับ ผมทันในยุคที่ Arsenal ชนะ เอฟ เอ คัพ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ ที่ ชนะแมนยู สามสอง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่มีความสำเร็จอะไรเลย จนมายุคใกล้ๆของโทนี่อดัมนะครับ จอร์จเกรแฮม ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ โทนี่อดัมกำลัง วัยรุ่นกระทงเลยนะครับ Arsenal กำลังขึ้นมาเป็นวัยรุ่น แต่ก็ยังไม่มีความสำเร็จอะไรนะครับ ผมอยู่ในช่วงนั้นแหละนะครับ เพราะนั้น จะชอบชอบในความคลาสสิก แต่เพื่อนๆเห็นในคลิปแต่ละคลิปก็จะมี เนี่ยอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะๆนะครับ ชอบชอบความเป็นรากเหง้า ชอบในความที่เรา เริ่มเชียร์ทีมมาตั้งแต่อ้อนแต่ออดจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ไม่ได้มาเชียร์ตอนดัง <laughs> ไม่ได้เพิ่งมาเชียร์ ไม่ใช่เพิ่งเห่อขน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อุ้ยไปละนะอ่ะแต่เช้านี้แหมเพิ่งเปิดหลอด เพิ่งเปิดหลอดหลอดใหม่เลยนะครับ นี่เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ ผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะครับจะทำให้ร่างกายสดชื่น ปรับสภาพความสมดุลของร่างกายครับ ดูแลอวัยวะภายใน และก็ยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายใน ให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอกนะครับ นี่ช่วงนี้ ต้นเดือนแล้วต้นเดือนแล้วใครสะดวกจัดหน่อยเนี่ยวันนี้ขอเป็นน้ำอุ่นๆ ขอเป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก โอ้แล้วนอนโอ้ฝนทั้งคืนเลยนะ อืม อืม จะเย็น เจี๊ยบ จะอุณหภูมิปกติ ชื่นใจทั้งสิ้น เปรี้ยวหวานจะลงไปแล้วมันจะคล่องคอแล้วทำให้สดชื่นขึ้นมาทันที บางทีนะ ช่วงเช้าไม่ได้จัดนะ โอ้โหเป็นนะ ทั้งวันแล้วไม่โอ้งองแงงงองแงงนะครับ ดีดดีด <laughs> ยี่สิบเม็ดครับผม หกร้อยห้าสิบบาทส่งทั่วไทยนะจ๊ะ ฝากไว้ในอ้อมใจกันด้วยครับ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะต้นเดือนกันแล้วนะ อุดหนุนหน่อย <laughs> ฮะ ถ้าใครจำกันได้มีหลายคลิปก่อนนี้ที่ผมเคยพูดไว้ประมาณสักแมตช์สองแมตช์หรือว่าอะไรประมาณนี้นะ ที่ผมทำนายไว้ว่ากุนซือจะมีอยู่สองคนอ่ะทั้งมาเลสการวมทั้งเอริกเทนฮากเนี่ย ไม่น่าจะอยู่ถึงสิบนัด นะครับ อาจจะผิดคนหนึ่งนะ อาจจะผิดคนหนึ่งก็คือในรายของมาเลสกานะครับ ที่ตอนหลังโอ้โหเชลซีฟอร์มดีเนาะโอ้โหฟอร์มดีจังเลยอ่ะนะครับน่าจะน่าจะน่าจะโอเคอ่ะเพราะว่าลูกทีมเริ่ม คือเขามีสูตรลงตัวเขามีแนวทางการเล่นที่ชัดเจนครับก็เลยทำให้เชลซีตอนนี้ติดปีกบินนะถือว่าถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่โชว์ฟอร์มได้น่ากลัวเลยนะครับ นะโดยเฉพาะโคลพาลเมอร์เนี่ยพี่เป๊ปไม่ไม่เสียดายมั้งเหรอวะ <laughs> พี่เป๊ปมันน่าจะเสียดายมั้งนะขายมานะครับแล้วก็แต่อีกคนหนึ่งที่ล่อแหลมล่อแหลมก็คือเอริกเทนฮาก ข่าวล่าสุดมาเมื่อวานนี้มีการประชุมด่วนของบอร์ด ไปนอกเรื่องเขาหน่อยนะเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องของเรานิดนึง เป็นการประชุมของบอร์ดถึงพิจารณาถึงผลงานโดยเฉพาะแมตช์ล่าสุดที่ทำผลงานสวยหรูจริงๆครับ <laughs> แพ้สเปอร์คาบ้าน นะ แล้วออกเขาเอาเขาอ้างจริงนะเออแปลกตอนสัมภาษณ์นะ ก็มีการนะบอกว่าด้วยการที่เรื่องสิบคนนะผลงานก็ต้องออกมาแบบนั้น <laughs> ผมทำให้ผมนึกถึงใครไหมก็คือไอ้รอยตีนที่มันม่วนก่อนมันเพิ่งมามามาแขวะเราเรื่อง Arsenal เล่นสิบคนอุดกับแมนซิตี้อ่ะ จำได้ป่ะที่มาแขวะเราอ่ะ แมตช์ล่าสุดที่มึงเล่นกับสเปอร์อ่ะมึงไปดูได้ทีมมึงอุดขี้ไหนอุดขี้แต่ขี้แตนนะ <laughs> สิบคนแต่ฝีมือไม่เหมือนทีมกูครับ <laughs> ทีมกูเอาตัวรอดจากเอติฮัดได้แต่ทีมมึงเละคาบ้านนะนะกลับไปดูเนี่ยคำพูดพวกนี้มันจะมาย้อนแย้ง คือต้อง จ้องที่จะจับกัดจิกทีมคู่ต่อสู้ โดยลืมตัวเองไงลืมดูตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงไง นะโอ้ย Arsenal มันอย่างงู้นอย่างนี้มันไม่เคยดีในสายตาของพวกแม่งอ่ะเออแต่พอมาถึงทีมตัวเองปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูแม่งเงียบ <laughs> เงียบเป็นเป่าสากเอาจริงๆนะโอเคก็ไม่รู้แหละว่าชะตาของเอริกเทนฮากจะเป็นยังไงครับแต่ผมคนหนึ่งผมบอกนะผมยกมือยกธงให้ save เทนฮาก <laughs> นะครับโอเคช่างมันเอาเรื่องของเราครับเมื่อวานนี้มีการซ้อม ซ้อม session ล่าสุดนะในโชบานะขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเขาก็ไปซ้อมที่เอมิเรตส์นะครับเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้นะอ่าปารีสแซงต์แชร์แมงเขาก็ไปซ้อมที่เอมิเรตส์ ไปซ้อมสนามจริงนะครับก็ไปซ้อมไฟระบบไฟอะไรพวกนี้ได้ลงสนามจริงแล้วก็มีภาพให้เห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวเอาฝั่งของเราก่อน เมื่อวานนี้ข่าวดีมากๆครับก็คือในเรื่องของอ่า มิเกล เมริโน่นะครับ ลงซ้อม session แบบเต็มๆได้แล้ว นะเต็มๆเลยแล้วก็ ทาเครุโทมิยสุ มาด้วยนะครับแต่ที่ขาดและไม่เห็นสองคนแต่ไม่เห็นก็คือในรายของโอเล็กซานเดอร์จินเชนโกกับ อาคีแรนเทนี่นะครับนอกนั้นครบ คาลาฟิโอลี่ครับหลังจากที่มวนก่อนที่เสนอข่าวไปว่าน่าอาจจะมีอาจจะมีอาการบาดเจ็บอะไรหรือเปล่านะครับเมื่อวานนี้ในเว็บไซต์ของ Arsenal ครับ คาลาฟิโอลี่อัปเดตเขาบอกเลยว่าคาลาฟิโอลี่นะครับ scan show no significant นะครับ damage ไม่พบอาการบาดเจ็บไม่พบความเสียหายใดๆทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่พวกเรามีความกังวลครับ There was no worry after the game นะมีความกังวลนะ ว่าจะเขาจะมีการบาดเจ็บหรือไม่ปรากฏว่าไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่คือแถลงข่าวเว็บไซต์ของ Arsenal และเมื่อคืนล่าสุดมีภาพลงเล่นโอ้โห อย่างหนุกหนานจริงๆสำหรับคาลาฟิโอลี่นะครับก็เป็นการยืนยันการันตีนะว่า ฟิตฟอร์มพอสมควรก็วันนั้นคงมีอาการแบบตึงๆด้วยด้วยความที่ว่าตัวเองอ่าเล่นมาทั้งเกมใช่ไหมแล้วก็ อาการวิ่งไปดีใจแล้วตัวเองก็คุกเข่าอาจจะผิดท่านิดนึงเพื่อนก็ไม่รู้เพื่อนก็กดเข้ามากอดอย่างเนี้ยน้ำหนักมันอาจจะลงผิดนิดหน่อยก็มีอาการตึงๆบ้างแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วเมื่อคืนก็ เป็นภาพเรียบร้อยเมื่อคืนแอบส่องภาพนะ นักเตะทุกคนลงสนามนะก็พี่ต้าจะให้เวลาสามนาทีในการที่ยืดเส้นยืดสาย ทุกคนเลยนะมีเวลาสามนาทีนะครับนักข่าวจะมีโอกาสทำภาพประมาณสิบห้านาที อ่าทำภาพที่สามารถมาเผยแพร่ได้นะสิบห้านาที เป็นสามนาทีที่ให้วอร์ม เล่นลิงชิงเล่นแบบติ๊ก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 วอร์มร่างกายให้มันแบบอ่าเหมือนกับเริ่ม step แรกอะนะครับหลังจากนั้นจะมีประมาณอีกห้านาทีพี่ต้าจะเรียกมาคุยอันนี้ที่ผมจับสังเกตนะ จะเรียกสักประมาณห้านาทีเป็นการเรียกพูดคุยทักทายเป็นการแบบ อ่า อาจจะมีสรุปสรุปอะไรต่างๆเนี่ยเขาคงสรุปลงมาจากใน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 ห้องแท็กติกแล้วนะก็เป็นการพูดคุยทักทายใครเป็นยังไงดินดีไอ้คนนี้ไม่เจ็บนะเฮ้ยดินดีด้วยอะไรประมาณเนี้ยตอนรับมิเกลเมริโน่นะเมริโน่กลับมาซ้อมกับเราได้แล้วเนาะประมาณเนี้ยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสักห้านาทีในการพูดคุยหลังจากนั้นแยก section จะเห็นเลยนักเตะกลุ่มต่างๆแยกไปทาง section ต่างๆเข้าสถานีต่างๆสถานี speed up สถานีหลบเครื่องกีดขวางนะครับ speed down speed up นะทุกคนเข้าสถานีต่างๆและหลังจากนั้นก็ จะเป็นจับ group group mini group เล็กๆ สามสี่ กรุ๊ป เล่นลิงกัน นี่แหละแต่เราเห็นได้ว่าทำไม Arsenal ถึงเวลาในสนามจริงอะพี่แก touch บอลได้แบบ ลื่นไหลอ่ะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเล่นกันแล้วเล่นอยู่ประมาณสักเกือบสิบนาทีหลังจากนั้นหมดเวลานะครับก็จะเข้าสู่ของช่วงแท็กติกที่มันเป็นรูปแบบรูปเกมที่ไม่สามารถที่จะนำมาเผยแพร่ได้นะครับก็ที่จับดูนะก็เฮ้ยก็ถือว่าเป็นระบบเป็นระเบียบพอสมควรครับที่น่าทึ่งก็คือการที่เราเล่นกรุ๊ปแท็กติกนะครับแล้วในสนามเราจะเห็นบ่อยๆ ที่แต่ละคนใครจะเล่นกับใคร นะเช่นอย่างสมมตินะยูเล่นติมเบอร์เล่นกับซาลิบาเล่นกับพี่หมึกโทมัสปาเตเล่นกับบุกโยซาก้า หรืออีธานอะไรประมาณเนี้ยกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปบนก็อาจจะเลโดทอสซาเล่นกับอ่าคลายฮาวเวิร์ดเล่นกับมาร์ตี้ อย่างเงี้ยครับเขาจะมีหมุนไปเรื่อยๆสังเกตสัมผัสแล้วก็แอบส่องดูดีๆนะทางซ้ายก็คาราฟิลลี่เล่นจับคู่กับมาร์ตี้พร้อมกับพิข้าวดิแคนไลท์กับอ่ามากันเยสอะไรพวกเนี้ยครับเขาจะจับกลุ่มกุ๊บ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 กัน ก็ มันก็เป็นการคล้ายๆบอกว่าว่าในสนามจริงกลุ่มไหนเล่นกับใครอะไรยังไงเนี่ยมันทำให้รู้หน้ารู้ใจ นะรู้หน้ารู้ใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่เราได้เห็นนะครับก็น่าจะฟิตซ้อมพอสมควรครับในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับจ่าฝูง ต้องใช้คำว่าจ่าฝูงของลีกเอิงมาเลยนะครับโดยการนำของตัวของแบดลี่บาโคล่าครับแบดลี่บาโคล่าตอนนี้เป็นดาวซัลโวของทีมอยู่นะทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้โอ้โหแม่งยิง ลงหกนัดยิงหก อ่าเฉพาะในลีกเอิงนะครับแล้วก็เล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วยนะฮะแล้วก็ยิงไปหนึ่งลูกครับถือว่าตอนนี้กำลังมาแรง นะกำลังมาแรงเลยคนนี้ควรจะต้องอ่า พิต้าคงทำการบ้านแล้วนะนะวิลเลียมสบาอาจจะต้องได้รับหน้าที่ทำความรู้จักหน่อยสำหรับตัวแบดลี่บาโคล่านะครับซึ่งเป็นดาวเด่นของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ในสนามซ้อมเมื่อวานได้เห็นดอนดรุมราม่านะครับผู้รักษาประตูตัวจริงที่มีอาการบาดเจ็บพลาดการลงสนามล่าสุดเนี่ยสามแมตช์ มีอาการบาดเจ็บตัวท้ายก็คือกล้ามเนื้อบอกว่า กล้ามเนื้อนะ <laughs> แปลไม่ผิดนะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีอาจารย์มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อครับแล้วก็ทำให้เนี่ยพลาดในการลงสนามไปสามแมตช์ก็เลยช่วงที่ผ่านมาก็ ให้ผู้รักษาประตูตัวสำรองก็คือในรายของ แมทเวฟซาโฟนอฟนะซาโฟนอฟนะเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองลงทำหน้าที่นะครับแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับในลีกเอิงตอนนี้ แข่งมาหกนัดพี่แกหลุดเสมอไปหนึ่งแล้วก็ นอกนั้นชนะไปห้าเลยนะครับแต่ว่าลีกเอิงก็อย่างว่าแหละ <laughs> นะก็ถามว่า แบบไม่ได้ขิงนะถ้าเผื่อมาตรฐานของเขาอะ ด้วยความที่เขาเป็นทีมใหญ่ตอนนี้มีจะมีสักกี่คนที่จะมาสู้กับอ่าปารีสแซงต์แชร์แมงได้ก็ตอนนี้ก็มองเห็นก็คือโอลิมปิกมาเซย์นะครับมีโอลิมปิกลียงนะแล้วก็มีโมนาโก นอกนั้น อืมมันแบบนะนะก็เข้าใจกันนะ <laughs> ไม่อยากจะพูดมากระดับมันไม่ค่อนข้างที่จะห่างๆนะปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะนั้นก็ เดี๋ยววันนี้เจอของจริงปารีสแซงต์แชร์แมงครับแมตช์แรกเขาก็ชนะมานะแล้วแมตช์เนี้ยจะเจอกับเราแล้วก็คิดว่าดุมราม่าก็น่าจะได้ลงเฝ้าเสาเราจะเจอประตูที่เหนียวอีกแล้ว นะครับในค่ำคืนนี้จะได้เจอกับผู้รักษาประตูที่มีความเหนียวแน่นอีกแล้วครับท่านผู้รักษาประตูทีมชาติอิตาลีนะแล้ววันนี้กุนซือของปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็เป็นเพื่อนเกลอเป็นเกลอเก่ากันของพี่มิเกลอาร์เตต้าก็คือรุยเอลิกใช่ป่าวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านชื่อผิด น่าจะใช่นะหลุยเอนริเก้โอ้ยเดี๋ยวอ่านชื่อผิดแล้วตายห่าเลย อ่า <laughs> หลุยเอนริเก้อดีตนักเตะบาร์เซโลนาครับแล้ววันนี้กุนซือของทั้งสองคนก็คือเอสปันยอนนะครับสเปนคืนสู่เหย้ากันก็คงจะ รู้ทงรู้ทางกันดีรู้จักกันดีนะในแวดวงของ วงการลูกหนังนะครับวันนี้ในรายของปารีสแซงต์แชร์แมงเขาจะไม่มีกอนซาโล รามอสนะครับลูคัสเฮอร์นันเดสเนี่ยสองคนนี้เจ็บนะแล้วก็มีปัญหาอ่าเดี๋ยวผมพูดแล้วอีกคนนึงก็คือตัวของอ่าตัวอ่าเคมเปเบ้นะครับ ส่วนดาวเด่นอีกคนนึงที่ล่าสุดก็เพิ่งแบบโชว์ฟอร์มได้ดีก็คือตัวของอุสมันเดมเบเล่ อุสมันเดมเบเล่เนี่ยไม่ได้ร่วมทีมมา ไม่ได้ร่วมทีมมากับปารีสการมาเยือน Arsenal ครั้งนี้ครับซึ่งตอนแรกอ่ะคิดว่าน่าจะมาเพราะฟอร์มกำลังดีอะเดมเบเล่แล้วเขาเป็นตัวเก่งด้วย แต่ปรากฏว่าจากแมตช์ล่าสุดที่ชนะอะไรสักอย่างเนี่ยล่าสุดของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่ เปิดบ้านชนะแลงแลงนะ L E N N E S ครับและเปิดบ้านชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง หลุยส์เอริเก้ได้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเดมเบเล่ออกในทีที่แปดสิบสอง และหลังจากนั้นรู้สึกว่าจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องตามอีกทีนะครับแต่แหล่งข่าวจากเลอกิฟเขาแจ้งมาว่าสองคนนี้มีปัญหากันและก็เลยทำให้หลุยส์เอริเก้ตัดชื่อบอกมึงไม่ต้องมาลอนดอน <laughs> ตัดชื่อเลยมึงไม่ต้องมาลอนดอนนะอาการบาดเจ็บอะไรไม่มีนะครับก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรปัญหาภายในก็ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่เขาแล้วกันก็เลยทำให้ทีมอาจจะดู อาจจะไม่สมไม่ไม่ไม่สมประกอบไม่สมประกอบเลยไม่สมบูรณ์มากนักนะครับในการที่จะเจอกับ Arsenal ครั้งนี้แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทางเอริเก้แหละที่เขาจะเลือกนะแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกครับโอกาสที่จะ ลงสนามในการเจอกับเราเนี่ยเขาก็ถือว่ายังโอเคค่อนข้างโอเคอยู่วันนี้ประตูของ ทางปารีสแซงต์แชร์แมงยังต้องดูว่าดอนนาร่าจะฟิตลงไหมถ้าไม่ถ้าไม่ฟงก็คงจะต้องเป็นตัวของโซฟานอฟก่อนนะครับแผงหลังก็มีเมนเดสปาโชนะมาควินยอสนะฮะฮักคิมี่กลางสามตัวมีหลุยมีเนเวสแล้วก็มีตัวของวาเดนแซเอเมรี่นะครับก็ที่ค่อนข้างแข็งทีเดียวนะส่วนหน้าเขาก็โอ้โหอย่างที่บอกครับ บาโคล่านะครับแล้วก็ตัวของมาโกเอเซนซิโอแล้วก็จะมีนักเตะเกาหลีนะครับแหม ลีคังอินออกสำเนียงถูกไหมลีคังอินนะครับของเกาหลีใต้นะไอ้นี่ก็สีของซอนเนึงมินนะครับเพราะนั้นก็ ก็ถือว่าโอเคนะถือว่าเขาก็ค่อนข้างจะสมดุลนะครับทางฝ่ายของเราวันนี้เดวิดลายาน่าจะได้ลงสนามครับแผงหลังผมคิดว่าวันนี้จะไม่เปลี่ยนนะวันนี้คิดว่าจะไม่เปลี่ยนเราอาจจะ rotation ในแมตช์ที่อาจจะต้องไปไม่ใช่ไปนี่เปิดบ้านรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์มากกว่าแมตช์นี้คิดว่าพี่ต้าคงใส่เต็มเพราะว่า หนึ่งแมตช์ที่ผ่านมาเรามีแค่แต้มเดียวครับวันนี้ถ้าไม่มีแต้มหรือมีแต้มเดียวเนี่ยก็ถือว่าไม่ดีนะและอย่างหนึ่งเป็นการเล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่ต้าน่าจะจัดเต็มครับแผงหลังยังคงคิดว่าจะเป็นชุดเดิมครับยักษ์มายูเลนทิมเบอร์ครับคงจะยืนทางขวานะคู่เซนเตอร์ก็เป็นพี่น้องมากันเยสกับลายของซาลิบาทางซ้ายคาราฟิโอลี่แน่นอน นะครับยิ่งเห็นการซ้อมเมื่อคืนนี้ด้วยแล้วนะ ลงบัญชาการลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายแน่นอนครับพี่หมึกโทมัสปาเต้ได้เล่นแน่นอนครับพี่ก้าวเดคาไลแล้วก็น่าจะเป็นเลโดทอสซาผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้ก่อนนะนะกำลังเล่นกันแบบได้ดีนะบูกิโยซาก้าครับกราเบียนมาเตดี้และคายฮาเวตแน่นะครับก็ น่าจะเป็นชุดเดิมอะที่เราเพิ่งผ่านศึกกับตัวเลสเตอร์มานะยังคงไม่น่าเปลี่ยนอะไรผมคิดอย่างนี้นะผมเดาใจพี่มิเกลเดต้านะครับทีมกำลังดีทีมกำลังลงตัวนะครับใครอย่าไปดูที่ว่าโอ้ยพอถูกตีเสมอพอถูกไล่มา สองหนึ่ง เลสเตอร์แล้วก็พอ สองสอง ช่วงนั้นทีมเล่นไม่ดีมันเป็นจังหวะของเกมนะมันเป็นจังหวะของเกมที่เขาได้ฮึด นะเขาได้ฮึดแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยสติสตังอาจจะหายไปนิดนึงนิดนึงนะแต่ก็ไม่ใช่แบบหลุดลุ่ยนะครับหลังจากตอนเราถูกไล่มา สองหนึ่ง เราก็ตั้งหน้าตั้งตาบุกเอาเอานะจะเอาลูกสามอ่ะเป็นแต่ว่าจังหวะสวนแล้วลูกนั้นวอลเล่แหมไอตัวดัสตินแม่งเสือกวอลเล่ดีเหลือเกิน <laughs> นะ คิดว่าไม่เปลี่ยนน่าจะเป็นชุดเดิมชุดนี้แหละนะครับในขณะที่ลาฮิมเซอร์ลิงครับในรายของคาเบียนเชซุสเจ้าอีธานอะไรพวกเนี้ยก็คงจะได้ลงไปยืดเส้นยืดสายในช่วงของครึ่งหลังณหน้างานณเวลานั้นๆมากกว่านะครับยังคงคิดว่าพี่พี่ต้า คงใช้นักเตะชุดเดิมนะเดี๋ยวค่อยไปโลในวันเซาท์แฮมป์ตันผมเข้าอย่างนั้นนะเพราะเดี๋ยวโลเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันเสร็จปุ๊บก็จะเบรกทีมชาติแล้วนี่หว่า เออเดี๋ยวก็จะพอเบรกทีมชาติมาทีไรแม่งใจคอไม่ค่อยดีอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ได้เห็นเกมสนุกครับปารีสแซงต์แชร์แมงเองเขาก็เป็นเกมรุกเหมือนกันนะหลุยส์เอนริเก้เขาก็ชอบนะเล่นเกมรุกเกมเกมบุกดุดันนะนะเพราะฉะนั้น วันนี้จะเป็นการแลกกันครับแล้วก็ โดยที่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงครับอาจจะเจอทีมที่ไม่แข็งมานะวันนี้เจอของจริง <laughs> วันนี้เจอของจริงครับปารีสแซงต์แชร์แมงลงมาเล่นแมตช์แรกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย เขาสามารถที่จะเปิดบ้านชนะชิโรนาครับชิโรนาก็คือรองแชมป์ของ ลาลิกาของลาลิกาสเปนเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมที่สร้างความตื่นตระหนกตื่นตื่นตะลึงให้กับวงการลูกหนังเลยว่าอยู่ๆขึ้นมาได้ยังไงนะแล้วจิโรน่ามาแต่ชิโรน่าในฤดูกาลนี้ไม่ค่อยที่จะดีเหมือนเดิมครับปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านชนะจิโรน่าไป หนึ่งศูนย์ ครับดังนั้นเขาก็มีสามแต้มตุนแล้ววันนี้เดี๋ยวที่บอกครับ เราได้เล่นในบ้านเราจะเล่นเล่นในบ้านสี่แมตช์เพราะฉะนั้นสี่แมตช์ที่เราเล่นในบ้านเนี่ยต้องเก็บให้หมด รอบบ้านค่อยไปตู้เอาว่าจะยังไงเพราะว่าเจ็ดแต่ละทีมก็แข็งๆพอสมควรนะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ควรจะสามแต้มได้ จากการคาดการณ์คิดว่าวันนี้เราน่าจะจัดการได้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงน่าจะจัดการได้แต่ว่าสกอร์ไม่น่าจะขาดนะปารีสเขาก็มีของดีนะแต่ว่าเราน่าจะบุกบทเอาชนะได้ก็ดูอีกครั้งหนึ่งในการที่เราจะเจอประตูเหนียวเหนียวอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ว่าเราจะทำยังไงนะครับโอเคก็คงประมาณนี้นะเดี๋ยวคืนนี้ครับตีสอง ตีสอง มาร่วมลุ้นเชียร์กันนะครับ Arsenal กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองครับ Arsenal ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเดี๋ยวไว้ค่อยมาว่ากันนะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับทั้ง Facebook นะถ้าใครสนใจเม็ดฟูก็อย่าลืมครับ T O N T C R A B ต้นครับนะครับสะกิดมาทางไลน์ได้นะครับ Facebook ก็เข้ามาพูดคุยกันได้พี่น้องอาจจะตอบได้ไม่ทุกคนนะแต่ว่าก็กดหัวใจให้ทุกคนนะครับเนื่องจากว่านะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่เข้ามาเม้นต์กันอยากได้ยอดเม้นต์อยากได้ยอดใจเยอะๆจริงๆแหละและที่สำคัญกราบขอบพระคุณเลยพี่น้องที่ช่วยดูคลิป ช่วยดูคลิปกันแบบยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานะครับเพราะโฆษณาเยอะนะผมผมเข้าใจเลยแต่ว่าพี่น้องเพราะว่าสถิติทาง YouTube เขาบอกเนี่ยก็มีการดูที่แบบยาวมากยิ่งขึ้นก็กราบขอบคุณทุกท่านเลยนะ <laughs> ที่เมตตาปราณีนะครับโอเคนะก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคืนนี้ลุ้นกันหน้าจอนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับรวมทั้งถึงที่ช่วยกำลังฟื้นฟูนะตอนนี้หลายพื้นที่อ่ะน้ำลดนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำต่อไปการโอ้โหฟื้นฟูพวกขี้ดินขี้เศษขี้อะไรโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะพี่น้อง เจ้าที่อาสาก็ยังคงช่วยกันอยู่นะครับยังเอาปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ก็กราบขอบพระคุณสุดยอดจริงๆครับนะเจอกันในพรุ่งนี้นะครับ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับ